สวัสดีครับพี่น้องป้องปายตอนนี้บ่าวเอกมาฮอดบ้านแล้วนะครับ เมียนเฮ้ยเมียนเฮือนเมียนเอ้ย เซียนหรั่ง มาหาพอดีกันเลยว่า นี่ครับเซียนหรั่งกำลัง
สวัสดีครับผม
ทำกิน <laughs> เซียนหรั่งทำกิน
เป็ดอีกแล้วพี่น้องนี่เป็ด
ครับ เซียนหรั่งมาหาพอดีก็เลยว่าโอ้ยผมมีกับข้าวแลงได้ว่ะสัก็เลย เซียนหรั่งก็เลย อาสาลุยเป็ดครับ จะไปลาบเป็ดมาอะไร
ไก่ลมเป็ดใต้
ถอยออกมา มาดิ มาก็ขึ้นพี่น้องโอ้ยต้องคนไปผสมอยู่โคราชมอดมาขึ้นปอคนลามไว้ มันไก่เดือนมัน10 เดือน 12เซียนหรั่งกำลังลุย โอ้ย ลุยเป็ดครับ
ไปถึงเขางัวลมเห็นก็
เออ
งัวลมกล้วยใต้วันนี้ไก่ลมเป็ดใต้ <laughs> เรียนซัดหน่อยครับเรียนซัดหน่อย
สัตว์ปีกกินสัตว์ปีกครับนกหนูพวกหนูกับบ่แม่นปีกเลยเว้ย
หนูก็หายาก
หนูหายากครับอยู่บ้าน เพราะว่า ซุ่มยางดูหลาย <laughs> ซุ่มมันยำนะ บ่จักอยู่ซื่อ ฮอดก็มืดพอดีครับ6 โมงมาทางมืดแล้วเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นเมฆๆลมๆเลือกๆจังได๋บุ มันก็เลย เป็นบ่มีแสง พระอาทิตย์ ส่องหล้านะครับ ก็สิได้เมนูลาบกับต้มคือเก่าแล้วคันแม่นเป็ดเนาะเซียนหรั่งเนาะ
แมนครับแมน
เตรียมเครื่องเตรียมหยังก่อนซอยเซียนหรั่งก่อนนะครับ ย่างเก็บผักออกเฮือนอยู่โอ้ยผักสวนเบิดพี่น้องเอ้ยบ่มีคนหดให้พอเราก็ยาก เฟื่องผักทางนี้ แห้งเบิดโอ้ยมีแบตเซียนหรั่งอันนี้ มีไฟฉายเซียนหรั่ง เฮ็ดเป็ดอยู่ ผมได้มาเปิดน้ำใส่ผัก แล้วก็เปลี่ยนน้ำปลา เพราะว่าน้ำชักสิไม่กินผมก็เลยตอนนี้เปิดน้ำออกอยู่ครับน้ำปลา นี่สิให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ปลาหมอ คางดำโอ้บ่แม่น ปลาหมอก็ <laughs> ปลาหมอเทศปลาหมอใหญ่ไหมครับปลาหมอพันธุ์ใหญ่มาลง หมอชุมพรนะครับผมเปลี่ยนน้ำอยู่เดี๋ยวน้ำบกเดี๋ยวจะถ่ายโตมันพี่น้องเบิ่งครับ เอาละครับพี่น้องตอนนี้เซียนหรั่งซับเนื้อเป็ดเป็นที่ เรียบร้อยแล้ว
นี่ครับเนื้อ
ยังบ่ทันเรียบร้อยไปเลยเหลือโครงต้มครับ
โค้งที่ต้มครับ
เนื้อลาบ พี่อันนี้ต้มอันนี้ส่วนนี้ต้มป่ะเซียนหรั่ง
ครับผม
ต้มเปรต
ต้มอยู่สดน้ำ
ส่วนน้ำมันฮ้อน
หามโปเด้
ลวกปากไปเลยน้ำเปล่าอีก
หามโปเด้
นี่ครับโอ้เป็ดมันดีอยู่เนาะ
มันครับมัน
เป็ดควรดีอยู่ครับ อุ้ยตับไหม นี่ นอนรอ <laughs> นอนรอ สดน้ำต้มฮ้อนๆ นี่โอ้ ขึ้นครับพี่น้อง มีงานอีกแล้วบัดนี้ ที่เอาไปจังได๋เดี๋ยวต้องคิดครับอยู่โคราชมาได้ฟาร์มก็ได้ ตัวผู้ก็ได้ จ่ายเงินเขาเจ้าไปแล้ว
บักขี้เกียจอยู่รอบบ้านนี่เด้
ขี้แกน ขี้แกนก็สิติดไว้เนาะ ผมเอาไปเสื่องรอบนึงแล้วมันบ่ติดพี่น้องแล้วก็ผมก็จ่ายเงินเขาเจ้าไปแล้ว 15,000 ค่าผสม บัดนี้คันบ่เอาไปผสมใหม่ก็สิ โอ้เสียเปรียบเสียทีมซื่อเนาะต้องเอา จะได้ก็ต้องบืนเอาไปละ ลองมือจักรอบ มันบ่ติดบัดนี้จักสิวางจักสิคุยจังได๋กับเขา ขอจักคืนจัก เครื่องหนึงบ่ได้บ่ ขอคืนจักหมื่นบ่ได้บ่ มันบ่ติดเนาะเฮ็ดได้โอ้เสียดายเงิน นะครับเดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไปเซียนหรั่งกำลังชำแหละ แยกน้ำออกจาก ยังก็ <laughs> ปะจุน แยกเนื้อออกจากน้ำอยู่ เอาละครับพี่น้องตอนนี้ กะเพราเก็บมาแล้วกะเพราแหละปลูกไว้แล้วครับพี่น้อง
กะเพราโพ่น
กะเพราหยังก็
กะเพราโพ่นมัน
คือว่ากะเพราโพด
กะเพราบ้านเฮาไงกะเพราโพ่นที่มัน กินแห้ง
กินแห้งกันบ่ บางคนก็ว่ามันขิว เอาว่าตัวนี้แล้วมันขัด
แต่ผมละมักเลยนี่
เนาะ
มันหอมดี
เอาสิเด็ดใส่ต้มครับ ไปเก็บมาจากต้นเมื่อกี้เส้นละกำลัง ลุย หมอลวงๆเลย เฮ็ดกินจังซี่แหละครับพี่น้องเวลามาบ้านมาเอ้ยเส้นลังก็ มาเฮ็ดถา พี่กินหยังคนเราได้เพิ่น
มาครับ
ไปถามก่อน
เราจะ
อะไรต้มเรื่องหยัง
เอาบวง โอ้
ปู
หอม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 
หอมจ้ะ พิซซ่าวะ เอาเส้นลังซี่มึงบัดนี้
บ่เป่าบ่ได้เลยลูกพี่
ไปหยัง
ลวกปาก
ฮ้อนๆเลยครับ อากาศกำลังลมหนาว เสียหลัง ไปได้จาน เป็นได้จาน
บ่เสียบก็จะสิบอกคำใดเนาะ
ข้าวบ่ข้าวบ่
โอ้ก็อยากข้าวแน่อยู่ครับ
มา
สนับสนุนกันดีกันแท้
ข้าวข้าว <laughs> ข้าวพี่น้อง
นะครับก่อนจะกินข้าวกินน้ำ
นับเป้าสิดอก ตัว YouTube นะ ตัวพี่น้องเพิ่นฮู้ดอกว่าเอ้ยข้าว มันเป็นเรื่องธรรมดาในการเฮ็ดกับข้าวครับพี่น้อง
อ่ะ
อีกจักหน่อยยังปรุงกันวะ
ครับผม
ให้กะเพรามันออกกินก่อน ชิมอีกที
บ่ครับโคเล่
นี่ครับต้มเป็ดพี่น้องเอ้ยลาบเป็ด
เหลือหลับครับเหลือหลับอีกสักครู่
อีกสักครู่ครับผมโอเค ขั้นตอนต่อไปเราก็จะลวนเป็ดที่จะ ลาบบ่
ลาบครับลาบ
นี่ครับโอเคลวนเดี๋ยว รอไฟมันหอนก่อน
ใส่ดีแล้วนะครับ
ฮะ
ใส่ดีแล้วครับ
ซัวใส่บ่ซัว
ซัว
เดี๋ยว
ซัวนาที่บ่ใส่ครับ
เอาเดี๋ยวลอยมันควันขึ้นกรุ๊บเทียบกันมันจังสิเป็นตะเบิงพี่น้องเอาใส่ดีเลยเตี่ย
ครับ
มันสิบ่ขมบ่เป็นตะกินบ่ เอาทิมซะนี่เด้ใส่นี่น่ะ
มันฮะ โอ้ยมันสิอำลำครับอำลำพอดี
บ่เอาโอเคตามนั้น
ผมว่าจะหยอดกระเด้าใส่ผมเลย
เออแม่นอยู่ พ่อใหญ่เอกน้องคู่แล้วก็ใส่หยอกกระเด้าขวหนู แซ่บ
แต่ว่าสิอำลำพอดีแต่ใส่หลายก็บ่แซ่บเลย
แม่นแล้วเนาะ เอาละครับพี่น้องตอนนี้เซียนหรั่งกำลังจะทำอะไรครับ
ข้าวคั่วหัวหอมครับเทลงไป
ปรุงกล้วยโอ้ยปรุงลาบเป็ด โอ้หอม
มาเลยครับพี่น้องเอ้ย
หอมครับ
สิจบหลักสูตรเลยเดี๋ยวนี้
มันย่อยๆ
โอ้ย ข้าวเหนียวเนาะแต่เฮาบ่มีแล้วเฮากินข้าวเจ้า
เออ อุ้ยหอม
ข้าวเหนียวแขนข้าข้อครับ แต่ขันมีก็ดี
ลาบเป็ดพี่น้องมาเด้อ กินข้าวแลงนำกันครับผมมาแต่ผมก็เมื่อยเซียนหรั่งมาจัดให้พอดีเลย
มันเป็นไรลูกพี่แล้วซิมกัน เขาท่าบ่
มาทานบ่
บ่แซ่บเลยพี่บ่แซ่บบ่คือ
บ่แซ่บนั่นบ่
ครับบ่กินดอกบ่กินดอกเจ้าเดี๋ยวหอมเมื่อเด้อ
เอา <laughs> บ่แซ่บก็จะหอมเมื่อ
ย่านเจ้าบ่ได้เอาย่านเจ้ากินของบ่แซ่บนะ
โอ้เป็นจังซี่ โอ้
โอ้ย
เหลือต้ม
ไปหิวข้าวเลยบัด
เหลือต้มแล้วเราต้มจังหน่อยพี่น้อง เอาละครับพี่น้องตอนนี้ทั้งต้มทั้งลาบเรียบร้อยเสร็จสับเรียบร้อยครับ
มาเลยครับ
ซึ่งบักโอ้ย
มาครับมา
เซียนหรั่งจัดเองครับพี่น้อง ขอบคุณเซียนหรั่งเด้อที่มา
ไอ้สิงามบ่งามแล้วก็หลับนี่
โอ้ยสุดยอด โอ้ยห่องเฮ้ยเป็นตะเลือใจ <laughs> อันนี้สตอมาจากโคราชมานี่ กลางดง
คนนึกว่าจะไต่
บ่มันบ่ได้ไต่ดอกมันเห็นหุงอยู่ เออมันแปลวย่ำเว้น <laughs> นี่ครับลาบเป็ดพี่น้องโอ้ยชอบอะไรซาลาเนาะ <laughs> ครับผักกระโดนแล้วก็บักตูฝรั่งเนาะไปเก็บมาเหมือนกันครับปลูกเองผักกระโดนก็เกิดอยู่หลังส้วมครับ <laughs> โมแมนผักกระโดนปลูกนี่แหละแล้วก็ต้มครับผม
เอ้ย
ต้มเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับมาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ เจลัง
ได้ขายไปได้ครับนี่
<laughs> อย่าเห็นสลากเด้อ
โอ้น้ำเปล่าแม่นติ
น่ะเออน้ำเปล่าเฮาหายไว้ซื่อ
ครับ
แต่ว่าผมบ่สู้นำดอก
แต่ว่ากินน่ะเมาแท้
<laughs> ผมสู้เอาตุ่มบ่เล่นพี่น้อง
ไปครับ
เอาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ ขอบคุณทุกท่านเอาขออนุญาตจบคลิปเลยเนาะ จบคลิปขอบคุณเซียนหรั่งนะครับขอบคุณเซียนหรั่งมากนะครับวันนี้มาทำกับข้าวให้กินนะครับผม โอ้เอาจบก่อนแก่งว่าอาบน้ำมาแล้ว <laughs> เจอกันคลิปหน้าได้ไหมน้องเด้อมากินข้าวน้ำกันครับลาบเป็ดตบเป็ดขอบคุณทุกท่านขอบคุณเซียนหรั่งด้วยนะครับขอบคุณพี่หญิงลี
ครับ
สื่อ เนี่ยก็ ให้บ่าวเอกสื่อไอ้ขนมใหม่ ลูกชายเซียนหรั่งอู้เดี๋ยวเด้อคุณน่ะซูมกันขนมเต็มรถแล้ว <laughs> ทั้งแนวอย่างแนวกิน เต็มรถมอเตอร์ไซค์
พาลูกชายมาพี่น้องเอ้ย
ผมมาวัฒนหอด
เพิ่นบอกว่าเฮ็ดถาเพิ่นว่ามา อุ้ย ลูกพี่บ่อยู่ผมอยู่ยังไงเนาะ
เอาละมาแล้ว
ครับ
โอเคโอเคกินข้าวครับ เอาละครับพี่น้องตอนนี้เฮากะสิได้กินข้าวกันตัวเดี๋ยวพักผ่อนนะครับผมมา <laughs> เมื่อยแอแหละข้างในมีเสียหลังมาเห็ดไอ้ลาบเป็ดไว้ทาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อผมก็สิ อาบน้ำนอนบ่บุ <laughs> อาบอยู่ดอกเห็นว่าก็ดี อาบอยู่อายุมาเมื่อยแห้งครับ เห็นเสียหลังกำลังอะไรอยู่ กำลังซีม โอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเอกมาถึงบ้านแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจเป็นห่วงให้คอมเมนต์มาผมบ่าวเอกอ่านอยู่ด้วยครับ อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่ว่าผมขับรถด้วยขับรถคนเดียวนะครับผมก็เลยบ่ได้ตอบบ่ได้หยังเนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวกินข้าวผมก็จะอาบน้ำพักผ่อนละครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับ รวยๆทุกท่านเด้อสวัสดีครับ